ยังกัมบิ Ml161 หลังจากน้ำท่วมนะครับ จะเห็นว่า ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับสวยงามดีมาก นะจะบอกว่าขณะน้ำท่วมเนี่ย ไม่ท่วมยอดนะครับ ไม่ท่วมยอด ท่วมแค่ บริเวณโคนต้นนะครับ ระยะเวลา2 สัปดาห์นะครับ2 สัปดาห์ต้องบอกว่าปาล์ม ที่เอามาปลูก ต้นเล็กมากนะครับ ต้นเล็กมาก นะครับหลังจาก นี้นะครับก็ ต้องให้ปุ๋ยนะครับรอ ฝนหน่อยหนึ่งนะครับ รอฝนเบาบางหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็จะเริ่ม เอาปุ๋ยนะครับ อาจจะเห็นว่าจะขาด 0060 นะครับใบจะมี ดำแดงบริเวณเป็นกลมๆนะครับเป็นวง บางต้นนะ ก็อาจจะต้องเพิ่ม 0060 ให้สักรอบหนึ่ง นะครับ ก็ภาพรวม นะครับภาพรวมก็สวยงาม นะถือว่าไม่ได้รับผลกระทบ ใดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม นะครับ สวยงามทุกต้น นะครับ สวยงาม อาจจะต้องเพิ่มนิดนึง 0060 นะครับอาจจะ ต้องรีบใส่ เพื่อให้ต้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับโอเคครับเดี๋ยว หลังจากใส่ปุ๋ย เรามาดูกันนะครับตอนนี้ปาล์มผ่านมาอายุ4 เดือนแล้วนะครับ4 เดือนยังกัมบินะครับต้นเล็กๆเลยนะครับ ตามที่ ช่วงปาล์มขาดต้นพันธุ์นะครับก็มาปลูกก่อน โอเคครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ